สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดที่เกิดในสามวันดังต่อไปนี้ นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ นับตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงสิ้นปี เหล่าโหราศาสตร์ได้ทำนายเอาไว้ว่า ดวงของท่านนั้นเกิดการพลิกผันครั้งใหญ่ ดวงมีเกณฑ์จะร่ำรวยแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงของท่านนั้นพุ่งขึ้นอย่างหนัก ตัวของท่านมีเกณฑ์จะได้จับเงินล้านนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ท่านใดที่เกิดในสามวันนี้ สิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่าบุพกรรมเก่าได้มาถึงแล้ว เคราะห์เข็ญหมดไป ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยน เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนใหญ่นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โชคครั้งยิ่งใหญ่จะล่นทับ ชีวิตถึงคราวรวย จะเอาอะไรมากีดกันก็ไม่อยู่ ให้ตัวของท่านนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดี บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้นกำลังจะมีโชคครั้งยิ่งใหญ่ ตัวของท่านกำลังจะถูกหวยรวยทรัพย์รวยโชค นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างหนัก ความร่ำรวยครั้งยิ่งใหญ่ จะเข้ามาแทนที่ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกได้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดวงทางด้านการเงินและดวงทางด้านการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก ถ้าหากว่าใครที่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปแล้ว บอกเลยว่าตัวของท่านนั้นพลาดอย่างหนัก สำหรับท่านใดที่ไม่เชื่อนั้น ห้ามลบหลู่เป็นอันขาด ให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่า สาธุมาสามครั้งพร้อมกับเดือนเกิดปีเกิดวันเกิดมา เพื่อส่งกระแสบุญเหล่านี้ให้ไปถึงสากลโลก จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านและครอบครัวของท่านนั้นกำลังจะพบกับความโชคดี เงินก้อนใหญ่งานก้อนโตกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวของท่านแล้ว ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความลำบากต่างๆนับตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เป็นต้นไป สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยได้ท่านก็จะได้ สิ่งที่ท่านนั้นไม่เคยมีท่านก็จะมี ดวงของมหาเศรษฐีมาถึงมือของท่านแล้ว บอกได้เลยว่าดวงของท่านในเดือนนี้ เหล่าเทวดาได้ลงมาปกปักรักษา จะมีโชคจะมีลาภก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา จะได้มีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี จะมีเงินและทอง ไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งให้ตัวของท่านนั้นเตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลยครับ ทุกท่านครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีการชำระล้างกรรมเก่าเพื่อต้อนรับโชควาสนาครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่านถ้าหากว่าใครที่อยากจะให้ดวงเปิด การงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิดให้ตัวของท่านนั้นกดเข้าไปที่ปุ่ม Super Thanks ที่ด้านล่างของคลิป เพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวง และเพื่อเป็นการเสริมดวงเพื่อเป็นการเปิดประตูเงินเปิดประตูทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลมาเทมาและที่สำคัญตัวของท่านนั้นอย่าลืมระลึกขึ้นในใจตั้งนะโมสามจบแล้วให้ตัวของท่านพิมพ์คำว่าพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเข้าของไหลมาเทมาอายุวันโนสุขังพระลังมีตังร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุให้ตัวของท่านนั้นท่องให้ขึ้นใจเลยครับทุกท่าน เป็นคาถาดึงดูดเงินทองเพื่อให้เงินและทองนั้นหลั่งไหลเข้าทุกทิศทุกทาง และสำหรับใครที่ได้ยินหรือว่าได้ฟังให้ตัวของท่านนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วพิมพ์รับคำทำนายดังๆแล้วสาธุสามครั้งโอมสาธุสาธุสาธุนับแต่นี้ต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดการงานเปิดการเงินเปิดความรักเปิดชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญกุศลสร้างแต่กรรมดีสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมต่อไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพร ให้แก่ตัวของข้าพเจ้าด้วยให้ตัวของข้าพเจ้านั้นมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไม่ขาดมือมีเงินใช้ไม่ขาดสายมีช่องทางในการทำมาหากินให้ตัวของข้าพเจ้านั้นได้ลายล้อมไปด้วยแต่สิ่งดีๆเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มพูนต่อไปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นให้ตัวของข้าพเจ้านั้นร่างกายสุขภาพแข็งแรงสามารถสร้างคุณงามความดีได้ต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพานังปัจจโยโหตุสาธุด้วยเถิน ทุกท่านครับต่อไปเราไปเช็คดูดวงทางด้านการงานทางด้านการเงินและทางด้านความรักทางด้านสุขภาพของท่านที่เกิดในสามวันนี้กันครับ การงานของท่านนั้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานที่สำคัญมากยิ่งขึ้นตัวของท่านนั้นอาจมีการโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายกว่าเดิมและยังมีโอกาสได้เข้าร่วมโปรเจกต์ที่ช่วยสร้างชื่อเสียงให้แก่ตัวของท่านได้ และสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่มีแนวโน้มได้รับข้อเสนอที่ดีกว่าเดิมและในช่วงนี้หัวหน้าจะให้โอกาสมากยิ่งขึ้นแต่ต้องแสดงศักยภาพให้เต็มที่และตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหญ่หรือว่าองค์กรที่ใหญ่ขึ้น และนี่คือวันที่ดีที่สุดในการเจรจางานการขอขึ้นเงินเดือนหรือว่าสมัครงานใหม่ วันที่หนึ่งวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบหกวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบสี่และวันที่สามสิบ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังเกี่ยวกับความเครียดจากแรงกดดันในที่ทำงานและให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่อิจฉาหรือว่าไม่สนับสนุนตัวของท่านข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังความขัดแย้งเรื่องหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระพุทธรูปที่มีวัดเก่าแก่เพื่อเสริมพลังงานแห่งความมั่นคง ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกเหรียญนำโชคหรือว่าเครื่องรางเพื่อเสริมอำนาจ ข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นใช้สมุดงานสีม่วงหรือว่าสีแดงเพื่อเสริมพลังงานแห่งการตัดสินใจ ข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นวางหินลาพิสลาซูรีไว้บนโต๊ะทำงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ สำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้การลงทุนของท่านนั้นมีโอกาสขยายตัวสูงมากในช่วงนี้การค้าการลงทุนมีโอกาสขยายตัวสูงมาก ในช่วงนี้ตัวของท่านนั้นมีแนวโน้มได้รับดีลทางธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นและจะมีลูกค้าประจำกลับมาใช้บริการมากขึ้นและที่สำคัญเป็นช่วงที่ดีในการเจรจาข้อตกลงแบบระยะยาวและสำหรับใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าธุรกิจออนไลน์จะมีโอกาสทำกำไรได้สูงมากในช่วงนี้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่หนึ่ง อย่าตัดสินใจในเรื่องเงินก้อนใหญ่โดยที่ไม่มีแผนสำรอง ข้อที่สอง ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง ปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย หรือว่าเกี่ยวกับสัญญาหรือว่าภาษี ข้อที่สาม ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง เกี่ยวกับคู่แข่ง อาจใช้กลยุทธ์ที่ทำให้คุณนั้นต้องเสียเปรียบ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านธุรกิจของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเสริมการค้าขาย ข้อที่สอง ให้ตัวของท่านนั้นพกเครื่องรางที่เกี่ยวกับพระยาครุฑเพื่อเสริมอำนาจทางการเงิน ข้อที่สาม ให้ตัวของท่านนั้นตั้งภาพมังกรหรือว่าปลาคราฟในที่ทำงานเพื่อเสริมโชคลาภ สำหรับท่านใดที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่างานพิเศษ ช่วงนี้โอกาสเติบโตมาแรงมาก แต่ต้องบริหารเวลาให้ดี ในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสาย โดยเฉพาะจากลูกค้าเดิมและลูกค้าใหม่ และตัวของท่านนั้นยังมีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทใหญ่หรือว่าโปรเจกต์ระดับนานาชาติ และสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ จะโดดเด่นมากในช่วงนี้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ ข้อที่หนึ่ง งานที่เยอะเกินไป อาจทำให้สุขภาพนั้นแย่ลงได้ ข้อที่สอง ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง ลูกค้าขอแก้งาน เกินขอบเขต เกินข้อตกลงที่วางไว้ ข้อที่สาม ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวัง อาจมีคนที่พยายามลอกเลียนแบบงานของท่านได้ และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงของท่านในช่วงนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคสถานสงเคราะห์เด็กเพื่อเสริมโชคลาภและโอกาสใหม่ๆ ข้อที่สอง ให้ตัวของท่านนั้นใช้วอลเปเปอร์โทรศัพท์เป็นรูปท้องฟ้าหรือว่าภูเขาเพื่อดึงดูดพลังงานบวก ข้อที่สาม ให้ตัวของท่านนั้นวางต้นไม้มงคล เช่น ต้นโกศลหรือว่าว่านเสน่ห์จันทร์ ไว้ที่บ้านเพื่อเสริมพลังงานแห่งความโชคลาภ และสำหรับดวงทางด้านการเงิน รายรับของท่านนั้นดีขึ้น แต่ต้องจัดการรายจ่ายให้ดี สิ่งที่ตัวของท่านนั้นจะได้รับในเดือนนี้ ในช่วงนี้กระแสการเงินของท่านนั้นคล่องตัวกว่าช่วงที่ผ่านมา ตัวของท่านนั้นมีโอกาสได้รายได้เสริมจากงานนอกหรือว่าการลงทุน และยังมีโอกาสได้เงินคืนจากหนี้เก่าหรือว่าผลตอบแทนจากการลงทุนใหม่ และตัวของท่านยังมีโอกาสได้รายรับจากงานหลักเพิ่มขึ้นหรือว่าอาจมีโบนัสพิเศษ และนี่คือวันที่โชคดีที่สุดทางด้านการเงินของท่าน วันที่สี่วันที่หกวันที่สิบวันที่สิบสี่วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบเจ็ดและวันที่ยี่สิบเก้า และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ข้อที่หนึ่งให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังเกี่ยวกับรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าค่าซ่อมแซมบ้านข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นระวังเกี่ยวกับอาจมีโอกาสถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ข้อที่สองตัวของท่านนั้นต้องระวังอาจมีโอกาสถูกชักชวนให้ลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังอาจต้องช่วยเหลือญาติพี่น้องทางการเงิน และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับอาหารเช่นอาหารคนไร้บ้านหรือว่าอาหารคนที่ยากไร้ ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกธนบัตรที่มีเลขแปดหรือว่าเลขเก้าเพื่อเสริมโชคลาภข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นตั้งกบคาบเหรียญหรือว่ารูปปั้นช้างเงินไว้ที่บ้านเพื่อเสริมโชคลาภสำหรับดวงทางด้านความรักดวงสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ของท่านนั้นมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากว่ามีปัญหาจะสามารถปรับตัวและแก้ไขเข้าใจกันให้มากขึ้นได้และมีโอกาสที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นซื้อบ้านหรือว่าเริ่มธุรกิจด้วยกันในช่วงนี้คนรักของท่านนั้นอาจให้การสนับสนุนทางด้านการเงินหรือว่าช่วยแก้ไขปัญหาทางการงานของคุณได้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาการหึงหวงหรือว่าความเข้าใจผิดข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นควรหาเวลาให้กันให้ดีอย่าหลงไปกับงานมากเกินไป และสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรัก ของท่านในเดือนนี้ให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระแม่ลักษมีหรือว่าขอพรเรื่องความรักกับพระตรีมูรติ ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกหินโลโคไนท์เพื่อเสริมพลังงานแห่งความรักข้อที่สามให้ตัวของท่านนั้นใช้กลิ่นหอมจากดอกกุหลาบในห้องนอนเพื่อเสริมพลังงานบวกในด้านความรัก ดวงสำหรับคนโสดในช่วงนี้มีโอกาสที่ตัวของท่านนั้นจะเจอคนที่จริงจังและพร้อมสร้างอนาคตร่วมกันคนที่เข้ามานั้นมักจะเป็นคนที่มีความมั่นคงสูงและมีโอกาสพบรักผ่านการทำงานหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอาชีพ และนี่คือเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านความรักสำหรับคนโสดให้ตัวของท่านนั้นไหว้พระศิวะหรือว่าพระแม่อุมาเทวีเพื่อเปิดทางให้ความรักใหม่ ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นใส่เครื่องประดับสีเงินหรือว่าหินโรสวอตเพื่อเสริมเสน่ห์ และสำหรับดวงทางด้านสุขภาพสุขภาพโดยรวมนั้นดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื้อรัง หากว่าตัวของท่านนั้นมีแผนจะลดน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายจะเห็นผลชัดเจนในช่วงนี้ และสิ่งที่ตัวของท่านนั้นต้องระวังมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ให้ตัวของท่านนั้นระวังปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อปวดไหล่หรือว่าปวดหลัง ข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นต้องระวังเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอาจมีปัญหาควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มันหรือว่าเผ็ดจัดและสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงทางด้านสุขภาพของท่านในเดือนนี้ ให้ตัวของท่านนั้นทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคยาหรือว่าช่วยเหลือโรงพยาบาลข้อที่สองให้ตัวของท่านนั้นพกเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเช่นหยกสีเขียว ทุกท่านครับโดยรวมแล้วในเดือนนี้เป็นเดือนที่ตัวของท่านนั้น ต้องใช้โอกาสให้เต็มที่และหมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้าในอนาคตนั่นเองครับสำหรับเคล็ดลับการแก้กรรมของท่านในเดือนนี้ ทุกท่านครับบางคนนั้นอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรานั้นก็เกิดในวันนี้เหมือนกันแต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ตัวของท่านนั้นได้สร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไป คนที่เกิดในวันดังที่กล่าวมาในข้างต้นนั้นเป็นคนที่เหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ส่งลงมาเกิดและในคลิปนี้เองตัวของอาจารย์นั้น ได้รวบรวมเอาเคล็ดลับหรือว่าวิธีการแก้กรรมเพื่อชำระล้างกรรมเก่าและเพื่อเป็นการเปิดดวงหรือเหล่าโหราศาสตร์ท่านเรียกว่าการเบิกบุญเก่าออกมาใช้ ที่ผู้คนมากมายได้ทำแล้วและได้เห็นว่าได้ผลทันตาเห็น ซึ่งตัวของอาจารย์นั้นได้รวบรวมเอาห้าเคล็ดลับ ถ้าหากว่าใครทำตามห้าเคล็ดลับนี้ได้ครบทุกข้อแล้ว ชีวิตของท่านนั้นนับแต่นี้ต่อไป จากที่ตัวของท่านนั้นยังดวงตกดวงไม่ดีดวงไม่ขึ้น ก็จะทำให้ดวงของท่านนั้นจากที่ดวงร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นดวงดี จากที่ตัวของท่านนั้นไม่เคยได้ไม่เคยมี ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นกลับกลายมาเป็นเศรษฐี ภายในชั่วข้ามคืนนั่นเองครับ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชม เราไปรับฟัง พร้อมๆกันเลยครับ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่หนึ่ง คือให้ตัวของท่านนั้นทำการขอขมาพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ หรือว่าบิดามารดาของท่าน อย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจ หรือเป็นทุกข์ใจอย่างเด็ดขาด คอยซื้ออาหารดีๆ หรือว่าหมั่นมาดูแลท่านบ้าง วิธีการแก้กรรมในข้อนี้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็ดีกันไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำการค้าขาย หรือว่าจะประกอบการงานอะไร ก็จะราบรื่นกันไปหมดทุกอย่าง ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ขึ้นก็เกินกันไปหมดทุกอย่าง ถึงแม้ในปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นจะจน หรือลำบากมาก ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้น ร่ำรวยขึ้นทันตาเห็นได้ เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สอง คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีลห้าหรือศีลแปด ให้ทำได้ในข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ศีลห้าก็ศีลแปด ไม่ศีลแปดก็ศีลห้า ให้ตัวของท่านนั้นรักษาอย่าให้ขาดแม้แต่ข้อเดียว การแก้กรรมในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นเป็นที่รักของเหล่าเทวดา เป็นที่รักแก่เหล่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีเหล่าเทวดาคอยปกปักรักษาและคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สาม คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการให้ทาน ไม่ว่าจะให้ทานแก่พระอริยะเจ้า ทานให้แก่พระสงฆ์ ทานให้แก่คนยากไร้ หรือว่าทานให้แก่สัตว์อนาถาต่างๆ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ ตัวของท่านนั้นจะมีโชคลาภในทางด้านการค้าขาย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองกันไปหมดทุกอย่าง เงินนั้นจะไหลนอง ทองนั้นจะไหลมาหาตัวของท่าน แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่สี่ คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการนั่งสมาธิภาวนา อย่างน้อยไม่ให้น้อยกว่าห้านาที ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าหากว่าใครที่สามารถทำในข้อนี้ได้ จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินจะไหลนองทองจะไหลมาเหล่าเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะลงมาปกปักรักษาเดินทางไปที่ไหนก็จะเดินทางปลอดภัย เคล็ดลับวิธีการแก้กรรมข้อที่ห้าคือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์เช้าหรือว่าสวดมนต์เย็นให้ตัวของท่านนั้นหมั่นทำอย่าให้ขาดเคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีอำนาจวาสนาจะเป็นที่เคารพของเหล่าเทวดามารพรหม และหมู่สัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้และทั่วสากลโลก ทุกท่านครับถ้าหากว่าใคร ได้ทำตามห้าข้อนี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอย่างแน่นอนถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมากแต่ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นได้ทำตามห้าข้อ ดังที่ตัวของอาจารย์ได้บอกไปแล้วตัวของท่านนั้นจากที่ชีวิตที่เคยลายๆก็จะกลับกลายมาเป็นดีจากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งไม่เคยมีก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนั่นเองครับ ทุกท่านครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ การทำรายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ได้เจาะจงดวงคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายตามตำราทั้งหมด และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนั้นที่แชร์คลิปนี้ออกไป ให้ได้พบเจอแต่กับความโชคดีไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขและสำหรับท่านใดที่กำลังพบเจอกับโรคภัยอยู่ก็ขอให้หายจากโรคภัยนั้นเงินและทองไม่ว่าจะอยู่แห่งหนไหน ก็ขอให้หลั่งไหลมาเทมา เทวดาทุกชั้นฟ้าจงลงมาปกป้องคุ้มครอง ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยหมู่มารไม่ว่าจะอยู่นรกขุมไหนก็อย่าคิดที่จะมาใกล้ด้วยเถินโอมสาธุสาธุสาธุ